คือปุ๋ยที่นี่รู้สึกว่าเธอจะดีและปังมากแบบ
อ่า แป๊บเดียว
มันสุดยอดอ่ะ
ดีดไวแรงอ่า มันดีด
อืม
เนี่ยปลูกพวกเนี้ยเนี่ยแป๊บเดียวมันเขียวมันสวย
ไว
ถ้าไม่โดนไอตัวปัญหาคือไก่
ลงจักกล่องแล้วคะนี่อยู่บ้าน
โอ้มันประมาณสองร้อยแล้วอยู่บ้าน เพราะว่ามันห้าโรงเรือนแล้วก็ปลูกแบบสเปซสปาตรงไหนว่างฉันเอาหมด
อ๋อ
ปลูก
อ่า
อ่า
สลัดบ่สลัด
สลัดช่วงนี้ไม่ลง เพราะว่าต้องการผักชีแล้วขึ้นฉ่าย
อืม อืม
อืม
เพราะว่าคือเรามีที่เอาไปให้เขาแล้วทีนี้
อืม มีตลาด
เขาบอกว่า เขามีตลาดรองรับตอนนี้คือมันราคามันดีอยู่อ่า
อืม
อืม
ราคามันดี
อืม
ถ้าเราไปสัมผัสมันจริง ๆ อ่ะ
อืม
บางทีมันมีกลกลไกการขายการแบบยบเออไม่ให้เธอรู้ราคาจริง ๆ อะไรอย่างนี้เราต้อง
อืมอืม
อืม
เข้าไปสัมผัสไปหลาย ๆ ที่ไปหลาย ๆร้านแล้วเราจะรู้เองว่าราคาเท่าไหร่
อืมอืม เออ
คือเรามาร้านนี้หกสิบบาท ไปอีกร้านหนึ่งแปดสิบบาท อีกร้านหนึ่งเขาให้ร้อยหนึ่งเงี้ย
อืม
อืม
เหมือนวันนั้นอะราคาที่เราได้สองร้อยสิบบาทอะเพิ่นบอกว่าสองร้อยสิบบาท แต่จริง ๆ แล้วมันสองร้อยสี่สิบ
อืม
อืม
อ่า เราขายเสร็จแล้วเอาตู้มแม่ค้าแย่งกันผักเอาใส่กล่องกล่องกล่องใหญ่ๆอะ
อ่า
อืม อืม
กล่องแบบนี้แหละแต่ใหญ่ ๆ กว่านี้ ที่
อ่า
อืม
เราซื้อใหญ่กว่านั้นอีก
กล่องยี่สิบห้าโล
นั่นแหละอัดอัดอัดไปเต็มถัง
อืม อืม
ห้าลัง
เออ
โอ
ห้ากล่อง้นั้นอะ
หมดเลย
กูแย่งกันแม่ค้าทะเลาะ
อืม
เออ
กัน
อืม
เอาแย่งกูจะเอาหมดกูจะเอาหมดอะไรอย่างเงี้ยเออ
คือสิมันเนาะ
ขายขายอยู่ไส
อยู่ศรีสะเกษจ้ะ
อืม
อยู่ในเมืองเลยบ่
ใช่ คือเราเอาเข็นรถเข้าไปปุ๊บอะไรเหรอเขาพูดอย่างงี้
อืม
ผักชีจ่าเปิดปุ๊บโอ้กูแย่ง แล้วมันมัน
มันสวยด้วยเออ
เออ
สวย
เออ
มันสวยแล้วผักเราปลูกอย่างนี้นะเราไม่ค่อยได้ ไม่ได้ฉีดอะไรเลย
อ่า
อืม
ไม่เคยว่าไปพ่นเพิ่ม
แมน
อืมอืม
หรือฆ่ามดฆ่าอะไร ไม่มี
อ่า
เออ
ไม่มีอะไรเลยเพราะเก็บตลอดมา แต่ว่าเราเอาไปทดลองปลูกไอ้ต้นหอมเนี่ยต้น
เออ
อืม
แบ่งเลย
อืม
อืม
ตอนแรกปลูกในดินนะเพาะเพาะก่อนซื้อมา สั่งในเพจซื้อไปเพาะเพาะในดิน เสร็จแล้วทีนี้
มันเป็นเกาะ
ฝนมา
โอ้นอนเรียบเลย
เรียบร้อยมันมันเละ
<laughs>
เออ
เออ
พอเอาไปใส่กล่องโฟม มันพึบพึบพึบสวย
อืม
ตอนนี้สวยเขาก็จองแล้วแหละ
ใส่สแลนบ่
ตอนนี้เหรอ
อ่าหอมนะ
ไม่ใส่ ตอนนี้คือแบบ
จังสิ
หลังคาขาวไปเลย
อ่าเออ
อื ม
เพราะว่าหน้าฝนเขาต้องการแสงแดด ลองผิดลองถูกก็มาเยอะ
เทคนิค
เจ็บก็มาเยอะ
อืม
อืม
เออ เนี่ยก็ก็ได้ไอเดียว่า เอาอย่างเงี้ย
เออ
เดี๋ยวจะเริ่มทำตั้งแต่ เดี๋ยวเดี๋ยวเงินเดือนออกก็ เอามาสัก
สีนั้นไม่ฟังเดี๋ยวไป
ครั้งละสี่ลงห้าลงเนี่ย
มันจะไม่เตรียมเผื่อ
อ่า
ลงไปเลย
ได้ไม่ไม่ได้อยู่
เอาให้มันเต็มหลังบ้านมันพื้นที่มันสองไร่ใช่ไหม
อ๋อ
อืมอืม
แสดงว่าผักชีงามกว่านี้แม่นบ่
สวยสวย นี่ก็สวย
ผักชี อืม
แต่อันนี้ไม่สวยเท่าของเรา
นี
เย้
่